สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกันอีกครั้งนะครับ กับตอนที่ชื่อว่า สิบ จุดอันตรายเสี่ยงติดโควิดมากที่สุด หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามช่อง Wisdom Variety ใน YouTube และเพจคมความคิดใน Facebook ด้วยนะครับ จำให้ขึ้นใจ สิบ จุดอันตรายเสี่ยงติดโควิดมากที่สุด นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้เผยแพร่ข้อมูลสถานที่เสี่ยงแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือโควิด สิบเก้า พร้อมกับมาตรการป้องกัน สิบ สถานที่ดังนี้ หนึ่ง สถานที่ราชการและสถานที่ทำงาน ขอให้ทำความสะอาดบริเวณที่สัมผัสบ่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ เช่น โต๊ะทำงาน คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ที่ใช้งาน ที่จับประตูและห้องสุขา สอง รถแท็กซี่ รถตู้โดยสาร รถจักรยานยนต์รับจ้าง ขอให้ทำความสะอาดภายหลังมีการใช้บริการแล้ว เน้นไปที่บริเวณที่ผู้โดยสารสัมผัสบ่อยๆ เช่น ที่จับประตูและเบาะที่นั่ง สาม เรือโดยสารให้นำแอลกอฮอล์เจลล้างมือวางไว้บริเวณพื้นที่ส่วนกลาง เช่น ห้องจำหน่ายตั๋วและหมั่นทำความสะอาดราวจับเก้าอี้นั่งในเรือ ที่เท้าแขนราวบันไดและท่าเทียบเรือ สี่ ระบบขนส่งมวลชนทางราง เช่น รถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้า Airport Rail Link และรถไฟ ให้ทำความสะอาดหลังมีการให้บริการ เน้นไปที่บริเวณที่ผู้โดยสารสัมผัสบ่อยๆ เช่น บริเวณที่นั่ง ที่จับ และเหนือหัวผู้โดยสาร ห้า ห้างสรรพสินค้าและโรงแรม ให้นำเจลแอลกอฮอล์วางไว้บริเวณประตูทางเข้าออก บริเวณหน้าลิฟต์ รวมถึงทำความสะอาดที่จับประตูและห้องสุขา หก โรงพยาบาลให้นำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือวางไว้บริเวณที่มีผู้ใช้บริการมาก และให้ทำความสะอาดที่นั่งที่จับประตูและห้องสุขา เจ็ด ห้องน้ำสาธารณะ ห้องน้ำสาธารณะขอให้ทำความสะอาดที่จับสายฉีดชำระพื้นห้องส้วมที่รองโถส้วม ที่กดโถส้วมโถปัสสาวะ ที่เปิดก๊อกอ่างล้างมือและกลอนประตูและลูกบิด แปด ปั๊มน้ำมันให้ทำความสะอาดห้องสุขาซึ่งมีผู้ใช้บริการจำนวนมาก เน้นที่สายฉีดชำระบริเวณพื้นที่ห้องส้วมที่รองนั่งโถส้วม ที่กดโถส้วมโถปัสสาวะที่เปิดก๊อกอ่างล้างมือและกลอนประตูหรือลูกบิด เก้า สถานีขนส่งผู้โดยสารและสนามบิน ให้นำแอลกอฮอล์เจลวางไว้ที่หน้าประตูทางเข้าออกรวมถึงทำความสะอาดที่จับประตูห้องสุขาด้วย สิบ ตลาดสดเป็นที่ที่มีอากาศร้อนชื้นเหมาะการเจริญเติบโตของแบคทีเรียและไวรัส และเป็นที่ที่อากาศไม่ถ่ายเทละอองฝอยเสมหะสามารถอยู่ได้นาน เราจึงควรมีการระบายอากาศและหลีกเลี่ยงการเข้าตลาดหรือใช้เวลาในตลาดให้น้อยลงที่สุด สำหรับการป้องกันไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า ขอให้พี่น้องประชาชนสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกครั้งเมื่อต้องเข้าไปในบริเวณพื้นที่เสี่ยง หรือที่มีคนแออัดรวมถึงรับประทานอาหารสุกใหม่ หากจำเป็นต้องรับประทานอาหารร่วมกันควรใช้ช้อนกลาง ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ จุดอันตรายเสี่ยงติดโควิดมากที่สุด หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามช่อง Wisdom Variety ใน YouTube แล้วก็เพจคมความคิดใน Facebook ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ